ดีค่ะ เข้าสู่ช่อง Highlight ที วี
<laughs> ไม่ได้พูดเลย ก็นะคะ เราวันนี้เราจะ
เป็นการแนะนำชื่อช่องนะคะ ชื่อภากรค่ะ
แพรวาค่ะ
ค่ะ
ช่องของเรานะคะคือ Highlight ที วี เนาะอาจจะไม่รู้ว่าเขียนอย่างนี้ทำไมเหมือนกันเนาะที่ตั้งชื่อช่องนี้มานะ
ใช่ เพราะชอบมาก
เออชอบเขาชอบการทักทายนะคะ ชอบการทักทายใน YouTube เนาะ
ค่ะเราก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อาจจะไปที่สนามเด็กเล่นไปแนะนำเพื่อนไปที่ไหนสักที่นี่แหละ ใกล้ๆ
อ่าใช่ค่ะ อาจจะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ cast เกม แต่ว่าจะมา cast เกมในโทรศัพท์นะคะ
ก็จะมารีวิวของ
ด้วย เออ ใช่
อาจจะมีร้านขายของด้วย
อาจจะเล่นละครบาร์บี้ให้ดูด้วย แต่ว่าขอพูดไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่ว่าเกลียดการรอนะคะ
ใช่
ก็ไม่ต้องกดติดตามคลิปนี้เนาะเพราะเราจะอัพคลิปช้ามากค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ ก็ขอบ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Highlight ที วี อย่าลืมกดติดตามนะ